สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้พยากรณ์อากาศฝนตกทั้งวัน เราสองคนก็เลยใส่ชุดแบบ กันฝนเพื่อนๆ กางกงกางเกง ต้องกันฝนค่ะ เพราะว่ามันเปียกแล้วก็เย็นแล้วก็หนาว ตอนนี้เราสองคนกำลังจะเข้าไปในเมืองเฮกแฮมนะคะ ไปตลาด Farmer Market ค่ะ วันนี้ บรรยากาศที่จอดรถ City Center ในเมืองที่โออยู่นะเพื่อนๆ ตึง ฮิว warm up เตรียมปีนขึ้นเขาค่ะ location ของในเมืองของโอมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าที่จอดรถสาธารณะ แล้วก็เดินมาถึงเป็นแบบ high street ของเมืองที่โออยู่เนาะ เป็นตลาดพวกเนี้ย มันต้องเดินขึ้นเนินเล็กๆ หอบอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ใครที่เป็นคนพิการใช้รถเข็นต้องมาขับมาจอดด้านบนตรงนี้ค่ะ ซึ่งด้านบนตรงนี้จะเป็นที่จอดรถสำหรับคนที่พิการคนแก่อะไรเงี้ย คือคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวต้องจอดมา drop ด้านบนนี้ แล้วก็ขี่รถลงไปแล้วไปจอดข้างล่าง แล้วก็ปีนเนินเขาขึ้นมาเหมือนโอกับฮิวค่ะ วันนี้ตลาด Farmer Market ไม่มีใครมานะคะ สงสัยเพราะว่าฝนตก ดินเนอร์วันนี้นะคะ วันเสาร์เราไปได้ขนมปัง จากในในเมืองมา วันนี้ไม่มี Farmer Market ไม่มีขนมปังเจ้าที่เราซื้อประจำ เราก็เลยลองเจ้านี้ดูเขาบอกว่าลองแล้วจะติดใจ โอกับฮิวก็เลยลอง โอ้โหเบอร์เกอร์ล่ม <laughs> double burger วันนี้ เบอร์เกอร์ห่วย โอบีบมันลงเข้าด้วยกันมันถึงยอมติด <laughs> ถึงยอมติดกันนี่หน้าตา double burger สวัสดีเช้าและเที่ยงวันอาทิตย์ วันนี้เราสองคนทาน ไข่เจียว สอดไส้ชีส แล้วก็ตามด้วยมูสลี่ใส่กล้วย ส่วนฮิวไม่ใส่กล้วย แล้วก็กาแฟเย็นที่อร่อยที่สุดในอังกฤษ ดีใจวันนี้ได้รับพัสดุจากไปรษณีย์ค่ะ จานที่โอไป bid ประมูลเอาไว้ใน eBay มาถึงแล้วเขาส่งแบบ second class เนาะมาส่งพร้อมมาถึงพร้อมกันเลย คือโอจอบดูจะจานที่มันแบบไปประมูลแล้วมันไม่แพงนะเพื่อนๆ จานหนึ่งโอตั้งตั้งธงไว้เลยว่าต้องไม่เกินสิบปอนด์โอถึงซื้อเพื่อนๆ นี่นะคะที่โอซื้อ เป็นรูปเรือ อันนี้โอว่าโอจะมาแขวน ว่าจะมาแขวนผนัง ส่วนอันนี้มันก็สวยดี คนขายเขาไม่รู้มั้งว่า อันเนี้ยราคาแพงนะ แล้วก็บริษัทนี้เขาเลิกผลิตแล้ว คือมันเป็นแบบไม่ continue แล้วนะ Franciscan Franciscan โอก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้โอชอบสวย เดี๋ยวมาดูดิว่า ขนาดมันจะเข้ากันกับที่โอมีอยู่แล้วหรือเปล่า ขนาดเดียวกันหรือเปล่า เออ ได้อยู่เด้นี่ ได้อยู่เด้ เนี่ย โอว่าโอจะมาห้อย อันนี้ อันนี้โอซื้ออยู่ตลาด อ่า เปิดท้ายขายของ รู้สึกจะ ห้าปอนด์เองมั้ง แต่ว่าตอนนี้ใน eBay ขายแพงมาก อันนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ก็กันฟรี ฮิลบิน สมัยก่อน ฮิลบิน เค แอล เอ็ม มาก ก็ได้ฟรี อันนี้ก็ราคาขายใน eBay แพงเหมือนกัน เนี่ย โอ้ว่าโอจะติดแบบนี้ แล้วก็จะหาอีกอันนึง เรือเหมือนกัน โอชอบอะไรที่เป็นเป็นแบบเรือเรือ โอรู้สึกว่ามันโชคดีดี มันได้เดินทาง
วันนี้วันจันทร์นะคะ ไม่ได้ไปทำงาน เพราะว่าไฟดับ ไฟดับทั่วทุกจังหวัดเลย ทั้งเมืองเฮกแฮม ลามไปจนถึงนิวคาสเซิลเลย เพราะว่ามันมีพายุลมพัดแรงทำให้ไฟดับ ก็เลยได้อยู่บ้าน ดูมาริโอนอนหลับกลางวันใช่ไหมลูกมาริโอ มามีเลยไม่ได้ไปทำงานเลย วันนี้ไม่มีไฟ จะทำชาร้อนก็ไม่ได้ ทำกาแฟก็ไม่ได้นะไม่มีไฟ ไม่มีน้ำร้อน ล้างถ้วยล้างจานก็ต้องล้างน้ำเย็นนะลูกนะ ดึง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 
ด้วยความที่ลมมันแรง มันพัดมันดูด ทำให้เตาผิงทำเสียงยังกับเครื่องซักผ้า บรรยากาศเริ่มโรแมนติกแล้ว ไฟยังดับอยู่ นี่นะคะ บรรยากาศ ทำอาหารเย็นดินเนอร์ ส่วนโอก็กำลังนึ่งข้าวเหนียว อันนั้นหม้อทำ เอ่อ ถั่วดำ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเพื่อทำข้าวเหนียวถั่วดำนี่แหละ ก็อาหารก็จะเป็นอะไรง่ายๆ สเต็ก ดีนะเนี่ยที่บ้านโอมีแก๊ส ถ้าไม่มีแก๊สก็ งานเข้าเลย บ้านบางบ้านใช้แต่ไฟฟ้านะเพื่อนๆ เขาก็จะไม่มีไฟทำชาร้อนทำอาหารเย็น มีคนในหมู่บ้านหนูเขาก็ offer นะ มาทำกับข้าวบ้านฉันได้นะ ทำเพราะว่าบ้านเขามีแก๊สอะเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเย็น ในวันไฟดับ ดินเนอร์ใต้แสงเทียน
What are you telling people? Are you telling them there's a power cut? Are you going to tell them,
I did.
tell them the truth?
You don't need to build any story.
Tell them the truth, I didn't pay the electricity bill.
โอ้เออ ไม่ได้จ่ายค่าไฟ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยชีสกับแอปเปิลนะคะ วันนี้ดินเนอร์กันไม่น่าทีวี เพราะไม่มีทีวีให้ดู
No T V, no internet, no future.
ไม่มีไฟฟ้าใช้มันลำบากนะ ในอังกฤษ กินชาร้อนกินอะไรก็ไม่ได้ ต้องจุดแก๊สต้มน้ำอย่างเดียว ดีนะเนี่ยที่โอยังมีแก๊สนะเพื่อนๆ ยังเหลือแก๊ส ล้างถ้วยล้างชามก็ต้องน้ำเย็น เดี๋ยวเย็นนี้อาบน้ำก็คงต้องอาบน้ำเย็น ไฟมาแล้วตอนห้าทุ่มครึ่ง <laughs> คนที่เขาทำงานการไฟฟ้านี้ทำงานหนักมากเลยเนาะ ส่วนเด็กน้อยโอก็กำลัง crazy อะก่อนนอนเล่นกัน ฮ่าดีใจไม่ต้องอาบน้ำเย็น <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye!